ที่นั่นของเรา ความสุขไม่ได้อยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าไม่ได้หาความสุขที่อื่น ท่านหาความสุขที่ ดวงหทัยของพระองค์ พระองค์อบรมจิตใจของพระองค์ ให้มีความสุข สร้างความสุขขึ้นที่ในใจของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ได้ประสบความสุขที่แท้จริง เพราะความทุกข์นั้น ย่อม ไม่เป็นที่ ชอบใจ ของเราและทุกๆคน แต่ถึงอย่างนั้นความทุกข์ก็ยังมีขึ้นในตัวของเราจนได้ มันเกิดขึ้นโดยใครๆก็ไม่ต้องการ เพราะตัวของเราประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า อายตนะหก บางสิ่งบางอย่าง ล้วนแต่เป็นที่รวมประชุมแห่ง ทุกข์ทั้งนั้น เมื่อเรามายึดถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นเราแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ เราจะต้องเป็นภาระ ในการที่จะ รักษาและทนุบำรุง เพื่อให้สิ่งเหล่านี้อยู่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทุกวันทุกเวลาทีเดียว ถ้าเราไม่ทนุบำรุงไว้ก็หมดไปแต่นานแล้ว เพราะฉะนั้นการทนุบำรุง เพื่อให้ สิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นของเราคืออัตภาพร่างกายนี้ เมื่อมันทรุดโทรมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็จะต้องขวนขวาย อยู่ตลอดเวลา เพื่อจะได้ทนุบำรุงไว้ เนื่องด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงชี้บอก ตามหลักความเป็นจริง ว่าสิ่งเหล่านี้มีลักษณะอยู่สามอย่าง ที่เรียกว่าไม่เที่ยงคืออนิจจัง เป็นทุกข์ คือเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก เป็นอนัตตา คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่เป็นไปตามความต้องการของเรา แต่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของหลักสูตรของธรรมดา เช่นว่า เมื่อเราเกิดมาแล้ว มีความแก่เป็นธรรมดา นี่ เป็นตามหลักสูตรของธรรมดาอย่างนี้ มีความเจ็บความป่วยเป็นธรรมดา ตลอดถึงมีความเจ็บไข้แตกสลายเป็นธรรมดา ธรรมดาของธาตุของขันธ์มีอยู่อย่างนี้ เราจะแสวงหาบนพื้นฐานที่เปลี่ยนแปลงที่มีความเจ็บป่วย ตลอดถึงมีความแตกสลายในที่สุด เราจะมีอุบายอย่างไร ให้สิ่งเหล่านี้ ไม่เป็นไปตามธรรมดาเมื่อเกิดมาแล้วก็ไม่แก่ เมื่อเกิดมาแล้วก็ไม่ต้องเจ็บ เมื่อเกิดมาแล้วไม่ต้องตาย มีอยู่ที่ไหนในโลก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีใครเหลืออยู่บ้าง บุคคลหลายประเภทหลาย ตระกูลด้วยกันเราถึงหลาย วิชาความรู้ มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆกัน ถึงอย่างนั้นมีใครบ้างจะลบล้าง ธรรมดาอันนี้ได้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นผู้หนึ่งที่จะเพื่อแสวงหาให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ ให้เป็นไปได้คือตามความต้องการ แต่พระองค์ก็ยอมปล่อยวางให้เป็นธรรมดา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตา ไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา ไม่ใช่เป็นตัวเราโดยเฉพาะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราพิจารณาแล้วมาจากที่อื่น รูปก็ดี อยู่ได้ด้วยวัตถุภายนอก คือปัจจัยสี่ มีอาหาร มีผ้านุ่งห่มปกปิดไว้มีที่พักอาศัยหลับนอน ตลอดถึงมียาแก้บำบัดโรคภัยต่างๆสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มาจากภายนอกเท่านั้น ที่ทนุบำรุงให้ร่างกายนี้อยู่ได้ก็ได้มาจากวัตถุภายนอก เมื่อแตกสลายไปแล้วกันก็ไปเป็นของภายนอก เมื่อก่อน ก็เป็นธาตุอยู่ภายนอกอยู่ทั่วไป แต่อาศัย ปัจจัยประชุมแต่ง ที่เป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารด้วยบุญด้วยกุศล ด้วยอุปทานขันธ์ที่เราเคยยึดเคยถือเคยครองมา ความอยากได้อยากมีอยากเป็นขึ้นมาอีกต่อเมื่อมันแตกสลายแล้วที่มีอยู่ในจิตใจของเรา ก็ย่อมมีขึ้นเมื่อจิตใจยังมีความปรารถนายังมีความต้องการ ด้วยอาศัยทำบุญกุศลปรารถนาไว้ บุญกุศลซึ่งเป็นสังขารที่จะต้องประชุมแต่งให้อัตภาพนี้ขึ้นมาเพื่อเสนอสนองสนองความที่เราตั้งใจไว้ โดยความโดยความเข้าใจว่า เมื่อเราได้แล้วก็จะมีความสุข แต่ถึงอย่างนั้นความทุกข์ก็ตามมาอีก จะเกิดกี่ภพกี่ชาติจะสักนานเท่าไรก็ตาม จะเรียกว่าอนิจจังความไม่เที่ยง ที่มันแปรปรวนไปเป็นธรรมดาของธรรมดาอย่างนี้มีอยู่ตลอดไป ความทุกข์ที่มีอยู่ในธาตุในขันธ์ก็มีทุกภพทุกชาติ เพราะเหตุนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา ใช้ดุลพินิจพิจารณา ให้รู้ตามความเป็นจริง แล้วก็ปล่อยวางอย่ายึดมั่นถือมั่น อย่าสำคัญว่าเราจะได้ความสุขอย่างแท้จริงจากสิ่งนี้นี้ และสิ่งเหล่านี้ ความสุขที่แท้จริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ตรัสไว้ ที่เรียกว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เพราะเหตุนั้น พระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ดี ท่านจึง ทุ่มเททุกอย่างเพื่อความสงบ ความสงบมีอยู่ ที่ตรงไหนความสุขก็มีอยู่ที่ตรงนั้น ความสงบในกายที่ไม่มีโรคภัยก่อกวนกำเริบร่างกายก็มีกำลังวังชาสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก่อกวน ก็เรียกว่าโรคไม่กำเริบไม่ก่อกวนเรียกว่าสงบ ตามฐานะร่างกายก็สมบูรณ์บริบูรณ์ ความสงบของบ้านเมืองไม่มีโรคราคาฟันลันแทงเบียดเบียนกันก็มีความสุข ความสงบของประเทศชาติในระหว่างประเทศต่อประเทศไม่มีการเบียดเบียนกัน มีความปรองดองกัน ก็มีความสุข ความสงบในสังคม ใดหมู่ใดที่ชุมนุมกัน มีความสามัคคีกันไม่ แตกร้าวกันก็ชื่อว่ามีความสงบสุข ในครอบครัวมีความเห็นตรงรอยกันไม่มีความขัดแย้งกัน อนุโลมซึ่งกันและกันมีความสงบในครอบครัวครอบครัวนั้นก็มีความสุข ความทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นจากความไม่สงบเป็นต้นเหตุ ตลอดถึงไม่สงบทางด้านจิตใจ เมื่อด้านจิตใจไม่สงบแล้ว มันก็ขยายวงกว้างออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้าง เป็นเหตุให้กระทบกระเทือนกัน เป็นเหตุให้แตกแยกกันเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะจิตใจไม่สงบขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นจิตใจเป็นมูลฐานแห่งความสงบหรือความไม่สงบ หรือจะพูดว่าเป็นมูลฐานแห่งความสุขและความทุกข์ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องสร้างสติเข้าไประลึกจิตใจของเราเรียกว่าภาวนา คือสร้างสติระลึกเข้ามาหาจิตใจของเรา จิตใจเมื่อเราได้ มีสติรักษาและคุ้มครองคอยสอดส่องดูแล รักษา ว่า จิตใจในปัจจุบันนี้ มีอารมณ์เสวยอารมณ์ความสุขหรือความทุกข์ เราก็จะได้รู้ตัวของเรา ว่าปัจจุบันนี้เรามีความทุกข์เราก็รู้ชัดว่าจิตใจของเราไม่มีความทุกข์ จิตใจมีความทุกข์เพราะเหตุใดเราระลึกธรรมะทันทีว่าเพราะจิตไม่สงบ เรามาดูปัจจุบันเดี๋ยวนี้ว่าจิตใจปัจจุบันนี้มีความ ความสุข เราก็ทราบชัดว่าเพราะจิตใจนี่มีความสงบ ไม่ยึดเอาอารมณ์สิ่งที่ไม่ดี มาก่อกวนจิตใจของเราเอง เราสามารถเลือกเอาแต่อารมณ์ที่ดี ที่เป็นประโยชน์เป็นคุณธรรมให้เกิดความสงบและความผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์หมดจดของจิตใจ เมื่อจิตใจมีความสงบความสุขก็ตามมาให้ปรากฏชัดในตัวของเราเอง ถึงแม้ว่าไม่มีใครบอก เราก็รู้ได้ด้วยตนเอง ทราบชัดได้ด้วยตนเอง ไม่มีอะไรสงสัย เพราะฉะนั้นเป็นความสงบนี่เนี่ยเป็นโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่จิตใจนี้จะต้องรับภาระหลายอย่าง จิตใจนี้จะต้องใช้คิดใช้นึกปรุงแต่งประกอบ หลายอย่างด้วยกัน ที่จะให้สงบสุข อยู่อย่างเดียวโดย ไม่ได้ใช้ไปอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงสอน วิธีการปฏิบัติ ให้เกิดความสำรวมขึ้นมา สำรวมกายเวลาเราจะใช้กายทำงานใดๆเราก็สำรวม ด้วยจิตใจได้เลือกไว้แล้วว่าเราจะทำการสิ่งนี้สิ่งนี้ ถ้าไม่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนและเบียดเบียนผู้อื่น ให้กระทบกระเทือนให้เป็นเวรเป็นภัยแล้วเราทำการกระทำกายไม่เบียด กระทำการงานทางกายไม่เบียดเบียนตนและบุคคลผู้อื่นชื่อว่าเป็นกายที่สะอาด กายที่บริสุทธิ์การงานที่สะอาดการงานที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นจากกายอันสะอาดคือกายอันบริสุทธิ์ เป็นบุญเป็นกุศล ถ้าทำงานด้วยอาศัย มีอกุศลจิตอกุศลหนุนหลังจิต ให้กระทำทางกาย มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น เป็นเครื่องหนุนอยู่กายแสดงออกมาในการกระทำก็ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้มีความสำรวมเลือกทำแต่ในงานที่บริสุทธิ์ แสดงทางวาจาที่พูดออกมา ถ้ามีความโลภความโกรธความหลงหนุนจิตออกมาแล้ว แม้แต่พูดทางวาจาก็น้อมไปทางเพื่อโลภเพื่ออยากได้มากๆเพื่อมีเรื่องมีราวเกิดความทะเลาะวิวาทเกิดความโกรธผูกพยาบาทขึ้นมา ตลอดถึงมีความหลงไม่ รู้จักเลือกสอดส่องดูทางถูกหรือทางผิด เพราะเหตุนั้นจึงให้มีสติในคำพูด เลือกตรวจตรองให้ดีแล้วพูดเพื่อจะได้ผลงานที่ดีตอบแทนจากการพูดที่ดี ที่มีประโยชน์ เพราะอาศัย เรารักษาจิตนี้เองเมื่อจิตสะอาดสงบบริสุทธิ์และการก็สะอาดวาจาก็สะอาด เพราะฉะนั้นความทุกข์ทั้งหลายย่อมเกิดจากจิตใจที่เราไม่มีสติได้รับการอบรม แล้วไม่ได้เลือกการกระทำและการพูดซึ่งแสดงออกมาให้เป็นเวรเป็นภัยขึ้นมาได้รับทุกโทษสิ่งที่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการความดีแล้วต้องการความสงบและต้องการความสุข เราก็พยายามอบรมจิตใจของเราให้ประพฤติปฏิบัติตั้งอยู่ในข้อวัดต่างๆเราสร้างวัดขึ้นในกายในตัวของเรา เราสร้างขึ้นไม่ต้องสร้างวัดภายนอก วัดในตัวของเราคืออะไร เราก็มาตรวจดูการกระทำของเรา ตรวจดูการพูดจาปราศัยของเรา ตรวจดูจิตใจของเรา ถ้าจิตใจของเรามีการประพฤติการปฏิบัติเรียกว่าทุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ปฏิบัติดีนั่นกายก็ไม่ได้เบียดเบียนใครให้เดือดร้อน ทำแต่สิ่งที่ให้เกิดประโยชน์แก่ตนและ ประโยชน์ในครอบครัวและประโยชน์ประเทศชาติศาสนา ชื่อว่า เป็นผู้ใด ทำประโยชน์เป็นหนทางเพื่อให้เกิดความสุข วาจาคำพูดก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรากระทำได้อย่างนี้ ชื่อว่าเรามีวัดประจำตัวของเรากายการกระทำเราก็ระลึกถึงวัด คำว่าวัดไม่ได้หมายถึงกุฏิไม่ได้หมายถึงวิหารไม่ได้มึงหมายถึงแผ่นดินไม่ได้หมายถึงต้นไม้ คำว่าวัดหมายถึงการประพฤติและปฏิบัติ มีผู้ หมายถึง ทานศีลภาวนา ถ้าไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีภาวนาในบุคคลผู้อยู่ในนั้นแล้วเขาก็ไม่เรียกว่าวัด เพราะฉะนั้นวัดไม่ได้หมายถึงวัตถุนั้นๆคือหมายหมายถึงวัตถุคนผู้ประพฤติปฏิบัติต่างหาก บุคคลใดอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในบ้านก็ตาม อยู่คนเดียวก็ตามอยู่หมู่มากก็ตามมีการสำรวมกายให้เรียบร้อยสำรวมวาจาเรียบร้อยสำรวมใจเรียบร้อยที่เรียกว่าศีลมีความสำรวมเป็นที่ตั้งก็ชื่อว่าบุคคลผู้นั้นมีวัด ได้สร้างวัดขึ้นแล้วแต่อยู่ในบ้านในเรือนของเราก็บ้านเรือนของเราก็มีวัด อยู่ในถนนหนทางถนนหนทางก็ทางวัด เราทางประพฤติทางปฏิบัติอยู่ในรถกดรถนั่นน่ะเป็นวัดได้ เป็นการประพฤติปฏิบัติดีของเรา เมื่อเรามีการวัดการประพฤติปฏิบัติความสงบก็ย่อมเกิดขึ้น ความงามก็ย่อมเกิดขึ้น ความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นความสุขไม่ได้หมายถึงแผ่นดินไม่ได้หมายถึงต้นไม้ไม่ได้หมายถึงกุฏิวิหารต่างๆความสุขนั่นหมายที่เฉพาะลงที่จิตใจของเราสงบเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพึงทราบชัดว่าความสุขอยู่ตรงนี้ ส่วนความทุกข์ก็เช่นเดียวกันย่อมเกิดขึ้นได้ที่จิตของเรา เพราะจิตของเรานี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งความสุขและความทุกข์ ถ้ามีแต่ความสุขส่วนเดียวแล้วเราก็ไม่ต้องสำรวมไม่ต้องระวังไม่ต้องปฏิบัติ แต่ความทุกข์ก็เกิดขึ้นได้ เหมือนกับสถานที่ ที่ แต่ทุกแห่งความมืดก็ย่อมเกิดขึ้นได้ความสว่างก็ย่อมเกิดขึ้นได้อยู่ในสถานที่ทุกแห่ง เมื่อตราบใดกลางคืนเข้ามาแล้วก็ย่อมมืดได้ทุกแห่ง เมื่อดวงอาทิตย์เกิดขึ้นแล้วย่อมสว่างได้ทุกแห่ง ฉันใดจิตใจของเราเมื่ออกุศลธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมทุกข์ ย่อมทำกรรมอันไม่ดีได้ทุกคน เมื่อกุศลธรรม คือบุญกุศลเกิดขึ้นในจิตใจมีอยู่ในจิตใจแล้วก็ย่อมกำจัดเสียซึ่งความทุกข์เวรภัยได้ให้ได้ถึงความสงบและความสุขได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพึงรักษาสิ่งที่เป็นกุศล ให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ด้วยมีความเคารพเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ แล้วประพฤติปฏิบัติตามทางคือทำคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ พระองค์ทรงแสดงในยอดแห่งคำสอนโดยย่อๆว่าสัพพปาปัสสะการณัง ความไม่กระทำบาปทั้งปวง กุศลสู้ปสัมปดาความประพฤติปฏิบัติทำกุศลให้บังเกิดขึ้นในจิตใจ สจิตตปริโยทปันนัง แล้วอบรมจิตใจให้ผ่องใส เอตังบุทธานาศาสนานี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อๆคือละสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีชำระจิตด้วยการภาวนาอบรมมีสติฝึกฝนให้เราจิตมีความผ่องใสสะอาด ไม่เกลือกกลั้วไปด้วยอกุศลอันลามกวุ่นวายในจิตใจ เราปฏิบัติได้เช่นนี้ชื่อว่าเราได้ ประพฤติปฏิบัติตามโอวาทคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราได้ดำรงทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาทำให้ศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามั่นคงวัฒนาถาวรมาตามลำดับ ชื่อว่าเราก็ได้รับประโยชน์จากศาสนาศาสนาก็ได้ ดำรงมั่นคงอยู่สืบถึงลูกเต้าหลานเหลนต่อไปอีก เมื่อเราทั้งหลายเข้าใจ แจ้งชัดธรรมะ คือความสุขอยู่ที่สงบความสงบอยู่ที่จิตใจที่นี่แล้ว เราทั้งหลายเพิ่งมีสติระลึกตรวจตรองใจแล้วรักษาประคับประคองจิตใจของเรา ให้มีธรรมะให้เกิดความสงบอยู่เสมอเราก็จะได้รับความสุขความเจริญดังที่แจงแสดงมาสมควรแก่กาลเวลายุติแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้